ตำป่าตำรวมมิตร สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับหนุ่มภูไทการช่างเรณูนครเก่ากับพี่น้องครับวันนี้มาพามากิน ตำป่าตำป่าตำรวมมิตร ตำป่าตำรวมมิตร ซื้อกับคอปลาหมึกพี่น้องซื้อ หอยซื้อคอปลาหมึกพร้อม ลวกคอปลาหมึกมากินนำ ข้าวเหนียวคือเก่า วันนี้หันหลังมาทางท้ง สวนอ้อย เอาเลาะแล้วมือละบนเว้นบนเว้นมาละพี่น้อง ซ้ำดำดำหน้าไม่ข้าวเขียวหมดละ น้องมองไม่ข้าวเขียวกันปิ้นไปทางเขียวๆงามๆ ข้าวเหนียวพี่น้อง ตำเพื่อปุ้นคือเก่า ปักกับปักแกมกันมาละ อืม จวด พูดเข้าไปแล้วมีหินหอด กิ้วขนาด คั่วปลาหมึกพี่น้อง ข้างปลาหมึก อืมกรุบกรุบ มือรด อืม มือกระดับนั่นจังหน่อย ข้ามันดอก ฮุกเยอะเยอะเลย อืม การกำมะละได้การฮะ อืม เดี๋ยวไปสั่งกระปุ้นข้าวมากินอีกแล้วกินไม่นั่นติดใจอยู่ กระปุ้นข้าว เส้นเหนียวหนึบหมดแล้ว กินมันผิดกันกับกระปุ้นธรรมดาไปนี่ อืม เออคือ โอ้ข้างนี้ยิ่งเข้มจังหน่อยหน่อย ข้างหมึก ข้างหมึกข้างหมึก เสียงนกเขาขึ้นอยู่ไก่ป่ะ อืม เสียงไก่หัน ผักกับกว่าฮะ แช่ตู้เย็นไว้แล้วกว่าผัก อืม การผักเนี่ย ผักหอมเนาะ อืม เส้นข้าวปุ้นกับมดน้อย อืมเฮ้ย พักกันเบิ่งก่อน กรอบอยู่ตักเอา โอ้ในการพี่น้อง <coughs> เอ้าหนุ่มไทยกับพี่น้องกินซูเบิ่งสมัยมื้อนี้ก็ได้พอดีสำนี้ก็ได้เนาะ เกือบหมดเลยน้อยนึงอ่ะเย็นไปดอกซ้ำนี้ละ คือเก่าครับหนุ่มไทยกับพี่น้องครับหนุ่มไทยขอฝากเป็นลูกอยู่บ้านเป็นบ้านอยู่สวนคือเก่าเบิ่งคลิปหนุ่มไทยจบแล้วก็ความเจ็บอย่าให้ความไข้อย่าให้มีครับสุขกับหังครับลำด้วยลำด้วยสู้คู่โซนครับหนุ่มไทยกล่าวคำว่าสวัสดีครับ